この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
อืม สั่งข้าว่าห้ามออกโรงแท้ๆทำเป็นพูดดี ได้ข่าวว่าองค์หญิงถูกจับกุมตัวไป ไว้มาสั่งสอนพวกเจ้าทีหลัง ปล่อยข้าออกโรงซะ ครับได้เลย ท่านไวเคาท์แบรนแดน ฮิลเซนเดน กระผมขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกคุณละกันครับ อืม
ท่านเซนเดนอยู่ที่นี่ เร็วเข้า ตอนนี้ได้เวลาพลิกเกมแล้ว ชัยชนะเป็นของเราแน่ แต่ว่าการที่ทำให้ท่านไว้เขาเซนเดนออกโรงได้ จะต้องได้รับการอนุญาตจากประเทศก่อนไม่ใช่หรือขอรับ
ไอ้แก่นั่นอาสาออกโรงเองครับ อีกอย่างในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าไม่ใช้ท่าไม้ตายกูว่าตายเองสิ ไวเคาท์แซนเดน อัศวินดำน่ะ จะต้องจัดการไอ้ปีศาจนั่นให้เราได้แน่ อย่างที่คิดพวกคนจากราชรัฐพวกนั้นแข็งแกร่งมาก ถ้าสู้กับพวกนั้นทั้งหมดทีเดียว ฉันจบเห่แน่ แต่ ถ้าสู้กับไอโดนนี่ฉันก็คงไม่ใช้ดาบแล้วนะ เหมือนมีอะไรผิดปกติกับตัวฉันนะ พวกนี้น่ารำคาญชิบ จะแพ้แล้วทำไมยังไม่หนีไปสักทีวะ ตายซะ ไม่ถอยสักทีวะ
น่าจะได้รับความเสียหายมากพอที่จะถอยทัพแล้วนะครับ ผมลองแทรกสัญญาณดูแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีเหตุผลที่ทำให้ถอยทัพไม่ได้อยู่นะครับ
ไปสักทีสิเว้ย ขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์
พาร์ทเนอร์เริ่มทำการช่วยเหลือครับ
เรือสำราญสุดหรูหราหมาเห่าคงทนไม่ไหวสินะ ให้ทุกคนขึ้นไปบนพาร์ทเนอร์แล้วแยกตัวไปซะ เราจะต้องทนอยู่ที่นี่ให้นานที่สุด
รับทราบ มาสเตอร์ มีศัตรูใหม่เข้ามาครับ ชุดเกราะสีดำคาดว่าเป็นศัตรูชั้นสูงครับ
สีดำงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่า ความทรงจำอันเลวร้ายของผมได้ฟื้นกลับมาหลังจากที่ได้ยินคำว่าสีดำ เมื่อชาติก่อนศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งปรากฏตัวในเกมจีบหนุ่มนี่คือ อัศวินดำ เอาเป็นว่ามันแข็งแกร่งการต่อสู้กับมันทำผม game over นับไม่ถ้วน นอกจากระยะประชิดจะแข็งแกร่งกว่าคิสแล้วระยะไกลยังโหดสัตว์กว่าจิวอีก รู้ไหมว่ามันสร้างความลำบากให้ผมขนาดไหน หมอนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ความยากในโหมดวางแผนการรบยากขึ้นไปอีกอะ
ดูเหมือนว่ามันจะหลบกระสุนปืนจากพาร์ทเนอร์ได้ครับ ทำลายโดรนแล้วกำลังมุ่งเข้ามาทางนี้ครับ ขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือนะครับ
เหมาะเหม็ง เดี๋ยวฉันจะเล่นเป็นเพื่อนให้เอง ประเด็นคือตอนนี้ผมอยู่ในอโลแกนส์พูดถึงการโกงแล้วตอนนี้ผมมีลูกซิออนที่เป็นโคตรของความโกงอยู่กับตัว เพราะงั้นผมยิ่งไม่มีอะไรต้องกลัวเข้าไปใหญ่
ศัตรูกำลังมุ่งเข้ามาแล้วครับ
เอ๊ะ ตั้งห้าคนเลยเหรอ มันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
ทำไมยังไม่ถอยไปอีก รู้ผลแพ้ชนะกันแล้วนี่ ฉันบอกไปแล้วนี่คะ ว่าราชรัฐไม่ยอมเพราะเรื่องแค่นี้หรอก คุณลีออน จะไหวหรือเปล่านะ ฉันไม่คิดว่าหมอนั่นจะแพ้ง่ายๆหรอกนะ แต่ในสนามรบอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตัวอะไรดำๆวะ เบลดา ทำไมถึงได้ แบเดล อัศวินดำๆคนนั้นอะนะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะมาปรากฏตัวที่นี่ อ่า อัศวินดำๆคือใครหรอคะ เขาเป็นอัศวินของราชรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ก่อนพวกเราเกิดอีก ตัวเขาเพียงลำพัง ก็สามารถจมเรือเหาะหลายสิบลำของราชอาณาจักรได้ บางทีอาจถึงร้อยลำเลย มีผู้คนมากมายที่ต้องตายด้วยเกราะของเขา หมู่นี้ไม่ได้ยินชื่อของเขามาสักพักแล้ว ทางราชอาณาจักรเลยคิดว่าเขาคงแก่เกินไปจนไม่สามารถเข้าร่วมสนามรบได้ แล้วคุณลีออนจะเอาชนะไอ้แก่นั่นได้หรือเปล่าคะ ฉันเองก็ไม่แน่ใจ แบเดลไม่แพ้แน่ค่ะ อัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในราชรัฐไม่มีทางแพ้ให้อัศวินโรคจิตของราชอาณาจักรแน่นอน คุณลีออนไม่ใช่โรคจิตนะคะ อย่ามาทำให้ขำหน่อยเลย ลืมสิ่งที่พวกคุณทำกับราชรัฐไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแล้วหรอ หรือว่าพวกเขาพร่ำสอนให้พวกคุณคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายผิดกันหรือไง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่พวกเราจะเกิด ราชอาณาจักรเป็นฝ่ายบุกราชรัฐเอง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง เราบุกโจมตีหลายครั้งและต้อนให้ราชรัฐจนมุม แต่ละครั้งราชรัฐจะโจมตีอาณาจักรให้ถอยร่นกลับไป มะ ไม่จริงนะ เรื่องที่อาณาจักรโจมตีไม่เห็นจะเคยได้ยิน ฮะ ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยสินะคะ ว่าพวกเราต้องทุกข์ทรมานกับราชอาณาจักรมากขนาดไหน แองเจลิก้าไม่ลองเล่าให้เธอฟังดูล่ะ ตอนนี้ต่อให้พูดอะไรกับเฮิร์ทรูทไป ก็คงเปล่าประโยชน์อยู่ดี
ไวขนาดนี้ยังตามทันอีกเหรอ ไอ้พวกนี้มันขี้โกงกันทั้งแก๊งเลยหรือไง
สมรรถภาพเหนือกว่าเกราะที่เคยผ่านมาทั้งหมดเลยครับ คาดว่าเทคโนโลยีของราชรัฐจะเหนือกว่าราชอาณาจักรทั้งหมดเลยครับ ทั้งเรือเหาะทั้งเกราะรวมไปถึงองค์กรด้วยครับ ยอดเยี่ยมกว่าราชอาณาจักรทั้งนั้นเลยครับ
มหาอำนาจทางเทคโนโลยีว่างั้นเถอะ คุณคุณเหมือนเคยสนิทกันมาก่อนเลยแฮะ
แต่ผมว่าอีกฝั่งน่าจะอยากฆ่าคุณมากกว่านะครับ
ไอ้ปีศาจแห่งราชอาณาจักร ส่งหัวแกมาซะ ไม่ให้จ้า แล้วก็ถึงจะขุดคุยเรื่องเก่าๆมา มันก็ไม่มีผลอะไรกับฉันอยู่ดี ผมอยากถามเหลือเกิน ว่าทำไมถึงต้องเอา setting หนักหน่วงแบบนี้มาเข้าไอ้เกมจีบหนุ่มบ้านี่ด้วย ในมุมมองของผม ผมไม่ชอบใจเอาซะเลยที่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเล่นเป็นผู้เสียหาย เอาเป็นว่าถึงจะเป็นเกมจีบหนุ่มก็เขียน setting ที่มันเบาๆโลกสวยกว่านี้ใส่หน่อยสิ ไม่ว่าแกจะโกงแค่ไหน แกมาทำอะไรอโลแกนฉันไม่ได้หรอกเว้ย ผู้นำจะต้องเป็นไอตัวหลังนั่น หมอนั่นไม่ยอมขยับไปไหนเลย ดูลาดเลาอยู่เหรอ ลูซิออนเก็บมีดกับปืนซะ
จะให้เตรียมอะไรเป็นลำดับถัดไปดีครับ
ไม่จำเป็น ฉันจะสู้ด้วยมือเปล่านี่แหละ อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย อัศวินชั้นต่ำจากราชอาณาจักร ดูถูกแกเหรอ สำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่า ท่านี้จะทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างหนักจนแหลกเป็นผุยผง ความภาคภูมิใจของฉันอยู่ในท่านี้แหละ บีบเอาพุทที่อยู่ในตัวมัน แล้วก็แหลกไปซะ
มาสเตอร์ ข้างหลัง
ชิ พวกนี้ไม่สนใจเพื่อนที่ร่วงลงไปเลย ได้รับความเสียหายไปขนาดนั้นแล้ว แต่ไม่คิดจะถอยกันเลยหรือไง หายไปซะ ไอ้ปีศาจแห่งราชอาณาจักร
มาสเตอร์
ฟู่ต้องขอบใจโดนแล้วนะ ช่วยลดจำนวนไปได้เยอะเลย ว่าแต่เบาฝาดไปไหนวะ เอ๊ะ เบาฝาด
愛をたたたて雲の上濁りきっては見えないやいやいや遠く描いてた日々をだってだって夜の群れいがみ合ってきりがないないないな笑い合ってさよなら。